โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเกม Sky
ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะหมอ
ไหนอาการเป็นยังไงหมอขอดูหน่อย
ผมว่าผมหล่อเกินไปอ่ะ
ดูจากทรงแล้วอาการน่าจะหนักเข้าขั้นโคม่านะครับ
ลองยาหน่อยไหมของดีนะ <laughs> ลองแล้วหายเลยนะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณหล่อเกินไป เมื่อคุณพานิวบี้ฟาร์มเทียน
อ่าเอาละวันนี้พี่จะพา newbie อย่างน้องเนี่ยไปฟาร์มเทียนแล้วนะ
จะพาหนูไปแค่คนเดียวใช่ไหมคะ หนูหวังว่าพี่จะไม่รับนิวบี้ข้างตายจนพี่หลังหักนะคะ
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วพี่ขอสัญญาด้วยใจของพี่เลยว่าพี่จะพาน้องไปแค่คนเดียวอ่ะ
ความหล่อของพี่ฮูกนั้นก็สามารถทำให้เด็กคนหนึ่งตาทำตายได้ ช่างน่าสงสารจริงๆเชอรี่ครับ ผมมีเรื่องจะบอกเชอรี่มานานแล้วครับคุณเชอรี่ ผมน่ะปลื้มคุณรักคุณมาหลายปีแล้วครับ โจร์จฉันก็รักเธอเหมือนกันนะคะ <laughs> ผมดีใจจังเลยที่ผมมีคุณเป็นแฟน ที่ฉันก็ดีใจครับ วันนี้แหละครับ ผมตัดสินใจแล้ว คุณเชอรี่มาแต่งงานกับผมเถอะครับ ไอ้เต้าโจร์จทำไมเธอน่ารักขนาดนี้นะไอ้เหยอะในที่สุดความฝันของผมตลอดทั้ง 7 ปีก็เป็นจริงผมได้ขอ
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันฮูกโอ้นี่มันฮูกโอ้พระเจ้าโอ้สุดยอดไปเลย โอ้ โอ้ทุกคนมาดูนี่สิตรงนี้มีฮูกด้วย โอ้
เดี๋ยวก่อนนะใครเปิดเพลงเศร้าเนี่ย แล้ว พวกเองเป็นอะไรกันเนี่ย
A few moments later.
ให้ตายเถอะ นี่ก็ผ่านเวลามานานแล้วนะเนี่ยทำไมไม่มีคนมาช่วยเราเปิดประตูเลย
ยอดไปเลย
รักพี่ฮูกที่สุดเลยครับ ทั้งที่ผมเล่นเกม Sky มา2 ปี แต่ผมไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมคนที่ใส่ทรงผมนกฮูกถึงได้หน้าเหมือนซะทุกคน จนวันนี้ มันแย่งพี่กูเตรียมตัวโดนซัดหน้าได้เลย
นายรู้ไหมชายคนนั้นกว่าเขาจะหล่อขนาดนั้นเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย
ไม่แปลกหรอกมันเล่นเนี่ย
ฮูกเนี่ยเขาต้องฟาร์มเทียนแบบต่อเนื่องในด่านเดิมๆต้องเสียเวลาเสียเพื่อนเสียเงินในเกมไปมากเท่าไหร่อีกอย่างแกโชคดีแล้วล่ะที่ไม่มีทรงผมนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ